บางครั้งสิ่งที่ทำให้เราช้าไม่ใช่ความล้มเหลว แต่เป็นความกลัวที่จะล้มเหลว ผมได้อ่านหนังสือ The Lean Startup แล้วเหมือนถูกลากเข้าไปนั่งอยู่กลางห้องแลบที่มีคนกำลังทดสอบทำธุรกิจ เหมือนกำลังทดสอบวิทยาศาสตร์ เขาไม่ได้เริ่มด้วยความมั่นใจว่าไอเดียฉันเจ๋งแน่ แต่เริ่มด้วยคำถามว่าฉันเข้าใจปัญหาของลูกค้าดีแล้วหรือยัง หนังสือเล่มนี้พาเรารู้จักกับแนวคิดที่ว่า Build Measure Learn แทนที่จะวางแผนเป็นปี แล้วค่อยปล่อยของใหญ่ อีริกแนะนำว่าให้เราสร้างแค่ MVP หรือ Minimum Viable Product สินค้าหรือบริการเวอร์ชั่นเล็กที่สุดที่ลูกค้าพอจะใช้ได้ แล้วเอาไปให้ลูกค้าลองเร็วที่สุด จากนั้นก็วัดผล เรียนรู้ ปรับใหม่ ทำซ้ำ ล้มไว ลุกไว ล้มเล็ก ล้มเร็ว เพื่อที่จะไม่ต้องล้มใหญ่ในภายหลัง สิ่งที่ผมชอบมากจากหนังสือคือคำว่า validate learning ซึ่งไม่ได้การเดาว่าลูกค้าอยากได้อะไร แต่เป็นการเอาของจริงไปให้เขาใช้ แล้ววัดผลจากพฤติกรรม ไม่ใช่คำพูด คุณบอกว่าอยากให้ลูกค้าชอบใช่ไหม อย่าถามแค่ว่าคุณคิดว่าไอเดียนี้ดีไหม แต่ให้ดูว่าเขาคลิกสมัครไหม เขาหยิบกระเป๋าสตางค์จ่ายจริงไหม สิ่งนี้แหละที่เรียกว่า validate เรียนรู้จากของจริง ไม่ใช่ความรู้สึก อีกเรื่องที่โดดเด่นคือ pivot หนังสือบอกว่าถ้าเราลองแล้วไม่ได้ผลก็อย่าเสียดาย เปลี่ยนทิศ เปลี่ยนโมเดล แต่ไม่ต้องทิ้งเป้าหมาย เหมือนคุณวิ่งในเขาวงกต ถ้าทางนี้ตันก็ถอยแล้วเลี้ยวขวา ไม่ใช่ขุดดินฝ่าไปเรื่อยแบบดื้อรั้น Key Visual ที่ชัดมากในหัวผมหลังจากอ่านจบก็คือ 1. คนหนึ่งคนถือสินค้าขนาดเล็กในมือ แล้วเดินเข้าไปถามลูกค้า 2. วงกลมที่หมุนซ้ำไปซ้ำมา นั่นคือ Build Measure แล้วก็ Learn 3. ลูกศรเล็กๆที่หันไปอีกทาง นั่นคือ Pivot 4. และสุดท้ายคือภาพคนที่เดินหน้าอยู่ตลอด ถึงจะเดินช้าแต่ก็ไม่หยุด เพราะเขาล้มเร็ว เรียนรู้เร็ว และไม่ยึดติด หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่สำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับ แต่สำหรับใครก็ตามที่มีไอเดีย และอยากเปลี่ยนมันให้กลายเป็นอะไรสักอย่าง มันบอกเราว่าไอเดียดีไม่พอ สิ่งสำคัญกว่าคือการเรียนรู้ให้เร็ว และยืดหยุ่นให้ไว เพราะโลกหมุนเร็ว คนที่ไปได้ไกลไม่ใช่คนที่เริ่มก่อน แต่คือคนที่เรียนรู้ได้เร็วกว่าต่างหากครับ